หมู่นกจ้อง มองเท่าไหร่ ไม่เห็นฟ้า ถึงฝูงปลา ก็ไม่เห็น น้ำเย็นใส ไส้เดือนมอง ไม่เห็นดิน ที่กินไป หนอนก็ไม่ มองเห็นคูถ ที่ดูดกิน คนทั่วไป ก็ไม่มองเห็นโลก ต้องทุกโศก หงุดหงิด อยู่นิจสิน ส่วนชาวพุทธ ประยุกต์ธรรมตามระบิน เห็นหมดสิ้นทุกสิ่ง ตามจริงเอ่ย ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจาก สถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM แปดสิบแปดจุดห้า และ ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมสามค่ำ เดือนสี่ เป็นอาทิตย์ กึ่งกลางเดือน อากาศก็ ร้อนร้อน <laughs> ฝนโปรยๆแต่ก็ไม่มากนะ เดี๋ยววันอังคารที่จะถึงนี้วันที่สิบแปด ได้รับนิมนต์จากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ พระครูศาสนกิจจาธร ให้ไปบรรยายบรรยายธรรมกับนักเรียน ก็คือที่นี่แหละที่วัดลานแซะ นักเรียนใกล้จะปิดภาคเรียนแล้ว ก็เป็นการอบรมธรรมะ ธรรมะสำหรับเด็กนั้น ก็คงจะไม่ ลึกซึ้งหรือว่ายากเกินไป อย่างที่เคยกล่าวกับท่านผู้ฟังว่าธรรมะนั้น จริงๆมันก็คือตัวธรรมชาติ และก็หน้าที่ ทุกคนจะต้องปฏิบัติธรรมะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเรา จะปฏิบัติในรูปแบบไหน เด็กๆนักเรียนก็ต้อง ปฏิบัติธรรมะ ตั้งแต่ เป็นทารก แม้ว่าเขาไม่รู้ว่าคือการปฏิบัติธรรมะแต่ว่ามันก็เป็นธรรมะ เช่น เขารู้จักที่จะ ปฏิเสธสิ่งที่เป็นทุกข์ เหมือน เด็กๆเผลอ ไปหยิบฉวย ของแปลกปลอม กินเข้าไป หรือว่าไปสัมผัสสิ่งที่เป็นอันตราย น้ำแหลมของแข็งของร้อนเกิดความเจ็บปวด เขาก็ ดึงมือกลับ หรือร้อง แสดงถึงความเจ็บปวด เขาได้รับการโอบอุ้ม การโอ๋การ ไกวเปล หรืออยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นของคุณแม่ เขาก็จะมีความสุข มีความยิ้มแย้ม เขารู้สึกสบายใจเขาก็จะมีความผ่องใสหัวเราะ นั้นทุกอย่างก็เป็นธรรมะเรื่องสุขเรื่องทุกข์ เรื่องกายเรื่องใจเรื่องรูปเรื่องนาม จิตใจและอารมณ์ ทีนี้พอโตขึ้นมาเนี่ย เด็กก็จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่า ชีววิทยาสรีรศาสตร์ หรือว่าพันธุกรรมของคนเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นความจริงอยู่เองที่ว่า พ่อแม่ที่ดีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี <laughs> ลูกก็จะดี เห็นไหมท่านผู้ฟัง บ้านไหนที่พ่อแม่ฉลาดลูกฉลาดพ่อไหนพ่อแม่หุ่นรูปร่างดี ลูกก็จะรูปร่างหน้าตาดี ยีนพันธุกรรม ก็จะมีส่วน นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรมเหมือนกัน การที่เราไปเกิดในตระกูลนั้นตระกูลนี้ไปเกิดเป็นลูกของคนนั้นคนนี้ เกิดเป็นลูกของ คนดีมากคนปานกลางหรือว่าคนไม่ดี เขาขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมเหมือนกัน กรรมที่เราทำมานำพาไป อาจจะพาไปหรือพามาก็ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมนั่นแหละ เด็กปัจจุบันนี้จะมีปัญหาเรื่องหนึ่ง แล้วก็มีมากขึ้น เรื่องของโรคสมาธิสั้น นะ โรคสมาธิสั้นนี่มีกันมากเดี๋ยวนี้ ตามโรงเรียนต่างๆในห้องเรียนในชั้นเรียนนี่ บางสถานศึกษา ในแต่ละชั้นนี่มีนักเรียน ที่สมาธิสั้นเกือบจะครึ่งห้อง จากประสบการณ์ที่ไป สอนตามโรงเรียนต่างๆนี่อันนี้ก็ไม่ได้ โทษพ่อแม่นะแต่ว่าเหตุปัจจัยมันมาประกอบกันเข้า โรคสมาธิสั้นนี่มันก็คือลักษณะที่เด็กเขาจะซุกซนกว่าปกติ อยู่ไม่นิ่ง ขี้ลืม ใจร้อน ญาติโยมคงจะนึกออกแล้วใช่ไหม อ๋อนี่เว้ยไอ้ล้านบ้าวเรา อีเศร้าเรามันเป็นแบบนี้นี่เว้ย <laughs> อยู่ไม่นิ่ง บางทีฟังไม่ได้สับก็ไปละ คุณย่าคุณยายให้ช่วยทำโน่นทำนี่ เขาก็จะทนฟังไม่ได้นานก็จะไปละ แต่ว่า สาเหตุที่เกิดปัญหานี้ขึ้นมา ในบางกรณีก็ต้องโทษ พ่อแม่เหมือนกัน เช่นในครอบครัวมี ใครไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตั้งแต่ยาเสพติด ทั่วๆไปเหล้าบุหรี่ เครื่องดองของเมา ตัวนี้แหละจะไปทำลายสมอง ของคนเป็นแม่ หรือตอน เด็กเกิดมาแล้ว ได้รับ ควันบุหรี่หรือสารพิษบางชนิด เช่นตะกั่วหรือว่า สิ่งปนเปื้อนในอาหารที่รับประทานเข้าไป ก็จะทำให้สมองมีปัญหาเหมือนกัน เกี่ยวกับ การเกิดสมาธิสั้นได้ เนี่ย เอาทีนี้เด็กยุคปัจจุบัน ที่มีสมาธิสั้นเพราะเหตุปัจจัยภายนอก เช่นการเลี้ยงดูสภาพแวดล้อม เด็กยุคปัจจุบันนี้อยู่กับโทรศัพท์มือถือ อยู่กับเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต iPad iPhone <laughs> ขออภัย iPhone เป็นยี่ห้อโทรศัพท์ จะ Android หรือ iPhone ก็สร้างปัญหาให้เด็กได้เหมือนกัน เนี่ยหุ่นนั้นพลันเล่นพลันเล่นชอบเล่นเกม ต้องการให้ได้ดังใจ นี่ก็จัดเข้า ในลักษณะ เรียกว่าเกิดโรคสมาธิสั้น นะ แล้ว ถ้าลูกมีสมาธิสั้นนี่เราจะแก้ไขช่วยเหลือยังไง อาจจะช่วยได้แต่ช่วยได้ ไม่ทั้งหมด คือพ่อแม่ก็ตามครูอาจารย์ก็ตาม ช่วยได้แต่ส่วนหนึ่ง ถ้าจะให้ช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด็กก็ต้องยอมรับ การฝึก ฝึกอะไร ฝึกสมาธิ เนี่ยเดี๋ยวที่บอกวันที่สิบแปดนี่ก็จะไป นอกจากบรรยายธรรม ให้เด็กๆได้ฟังแล้วก็จะ นำปฏิบัติสมาธิด้วย เพื่อให้เขาได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ก่อนปิดภาคเรียน นะ ทีนี้การทำสมาธิ สำหรับเด็ก ต้องย้ำว่าสำหรับเด็กนะ สภาพแวดล้อมนี่ต้อง ปรับให้เป็นธรรมชาติให้เขารู้สึกสบาย ส่วนผู้ใหญ่นั้นเราสามารถที่จะปรับตัวปรับใจได้ ไปนั่งที่โขดหินใต้ต้นไม้ หรือว่าสถานที่มีเสียงดังก็ สามารถทำได้แต่เด็กนั้น อาจจะทำได้ยากถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ต้องต่อสู้กับสิ่งที่มารบกวน เพราะฉะนั้นอาจจะมี ห้อง หรือว่าอาคารสถานที่ ที่ไม่มีสิ่งรบกวนเสียงรบกวน นะ อากาศก็จำเป็นในช่วงเดือนนี้ มีนาเมษาพฤษภานี่ค่อนข้างจะร้อน เมษาร้อนที่สุดของปี มีนามีนานี่ก็เริ่มร้อน อากาศสบายๆให้เขา เนี่ยเขาจะได้ไม่มีความรู้สึกว่า ต้องทรมาน ก่อนที่จะเข้าสู่สมาธิ จากนั้น ก็ให้ทำสมาธิเบื้องต้นง่ายๆอาจจะเป็นการขยับแขนขยับขา ก็เป็นสมาธิเหมือนกันนะ หรือถ้า โรงเรียน คุณครูผู้นำทำกิจกรรมนี่จะมีอุปกรณ์ เสริมในการปฏิบัติธรรมก็สามารถทำได้ เช่นการเล่นเกมการ มีจิ๊กซอว์ต่อภาพ แม้แต่เครื่องดนตรีก็สามารถทำเป็นสมาธิได้นะ นะเครื่องดนตรีต่างๆนำประกอบได้ งานศิลปะ การวาดรูประบายสีก็เป็นสมาธิ หรือว่างานอดิเรก กิจกรรมงานประดิษฐ์ ก็สามารถเป็นสมาธิ การร้อยลูกปัดการ สานเสื่อสานศาสตร์สานศาสตร์เล็กน้อยก็ทำได้ <laughs> ในสมัยก่อนนี่ หลายปีมาแล้ว คน นิยมถักอะไรนะ ผ้าพันคอใช่ไหมก็เรียกถักโครเชต์อะไร นั่นก็ฝึกฝึกสมาธิได้เหมือนกัน แล้วก็ได้ ได้งานด้วย หรือ กีฬาก็สามารถฝึกสมาธิได้ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล บาสเกตบอล การวิ่งการว่ายน้ำ แบดมินตัน ทุกอย่างนี่เด็กสามารถฝึกสมาธิได้ อยู่ที่การ ประยุกต์ ตามความเหมาะสม ได้ทั้ง อี คิว ได้ทั้งปัญญาได้ทั้ง ไอ คิว ได้ทั้ง อี คิว ไอ คิว คือความรู้ อี คิว คืออารมณ์ ฝึกให้เด็ก ได้มีพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้นไป แล้วก็รู้จัก ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ฉะนั้นจากการที่ พ่อแม่หรือคุณครูได้ฝึกอย่างนี้ ให้กับเด็กๆให้กับลูกนักเรียน เขาก็จะเห็นความสำคัญของเวลา ต่อไปเขาก็จะมี ระเบียบวินัยมากขึ้น รู้จักทำอะไรตรงต่อเวลา ทำกิจวัตรกิจกรรม เคารพระเบียบของสังคม เคารพผู้อื่นมากขึ้น เพราะตนเองนี่ได้ผ่านการ ฝึกอบรม เรียกว่ามันจะเป็นอุปนิสัยต่อไปในอนาคต นะ และยิ่งถ้าเราเป็นชาวพุทธด้วยควรจะส่งเสริม ในเรื่องของ บทสวดมนต์ อันนี้ทำให้เกิดปัญญา นั่งสมาธินี้ได้โดยทางจิตโดยตรง ส่วนสวดมนต์นั้นเพิ่มสติปัญญาทางความคิด หรือว่าการสวดนี้ทำให้เกิดความเพลิดเพลินทำนองสรพัญญะเพราะเพราะ หงใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธศาสดา เนี่ยเด็กก็สวดไป หรือมีบางบท ที่ผู้ใหญ่สวดเนี่ยถ้าเด็กสวดนี่เขาก็นึก ว่ามันเป็นทำนองที่ เขาพอใจนะอาตมาเคยนำสวดตอนจัดกิจกรรมอบรมนักเรียน เช่นบทพระอรหันต์แปดทิศ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังปวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุ ทีนี้เขาก็จะหันไปมองเพื่อนๆข้างๆโดยเฉพาะ ตอนที่ว่า สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรเขาจะ เขาจะหันไปมองไป ไปหยอกไปล้อกันแต่ล้อนี่มีขอบเขต ไม่ให้เล่นจนหลุด ให้เขาได้ผ่อนคลายบ้างนี่เห็นไหม ทำให้เกิดเป็นประโยชน์จากการปฏิบัติธรรม แล้วเด็กก็จะ มีความพอใจ ไม่เกลียดธรรมะ นี่ประสบการณ์วันก่อนไปสอนนักเรียนที่โรงเรียน มีเด็ก บางคนนี่รู้สึกรู้สึกว่าการ เรียนธรรมะเป็นเรื่องน่าเบื่อ บอกโอ้วิชาธรรมะอีกแล้วเหรอไม่อยากเรียนเลย อาตมาก็บอกเขาว่า วิชาธรรมะนี่เป็นวิชาที่จำเป็น ตั้งแต่เธอเกิดจนถึงวาระสุดท้าย อันนี้เป็นความจริง พระอาจารย์ก็จะยกตัวอย่าง ว่า เอาง่ายๆเลย พระพุทธเจ้านี่สอนเรื่องความทุกข์และความสุข นะ การที่เธอ เบียดเบียนคนอื่น หรือว่าคนอื่นมาเบียดเบียนเธอนี่เป็นความทุกข์หรือเป็นความสุข เด็กเขาก็ตอบได้ว่าเป็นความความทุกข์ หรือว่าการที่ พระอาจารย์ก็ดีคุณครูก็ดีใจดีกับเธอ นี่พระอาจารย์นำของขวัญของฝากมาให้เธอเป็นประจำ นะบางครั้งก็ให้ทุนการศึกษา เธอมีความทุกข์หรือมีความสุข เด็กก็บอกว่ามีความสุข ก็เลยบอกนี่แหละ นี่คือธรรมะนี่ยกตัวอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นธรรมะนี่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเธออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว คนที่รังเกียจธรรมะหรือว่าไม่ชอบธรรมะ แสดงว่าคนนั้นก็คือไม่เข้าใจ ชีวิตไม่เข้าใจโลกตามความเป็นจริง ต่อให้เธอปฏิเสธหรือหนีไปได้วันนี้วันหน้าเธอก็หนีไม่พ้นอยู่ดี หรือว่าเธอไม่ได้ตั้งใจเรียนในวันนี้ เธอไปเรียนที่อื่นเธอก็ต้องเจอ กับ ปัญหาหรือว่าความสุขความทุกข์เหมือนเดิม จะหนีธรรมะหนีความจริงไม่ได้ อ๋อเด็กก็เห็นด้วย เริ่มเปลี่ยนใจเริ่ม คล้อยตามในทางธรรมมากขึ้น ในท่านกวาง เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงธรรมะสำหรับเด็กและเยาวชน ใน ลักษณะคำสอนของพระเถราจารย์ในครั้งเก่าก่อน เช่นหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อปัญญานันทะ หรือว่าพระธรรมวิทยากร ท่านก็จะเน้นเรื่องของการ ป้องกันอบายมุข แล้วก็ แสดงธรรมตั้งแต่ยากขอไปตั้งแต่ง่ายไปถึงยาก ให้เด็กได้เข้าใจ ก็คือนำหลักสูตรที่เขามีกันอยู่แล้วแหละนำมาสอน เช่นเรื่องของเบญจศีลเบญจธรรม เบญจศีลก็คือศีลห้า เบญจธรรมก็คือธรรมอันดีงามห้าประการ เรียกว่ากัลยาณชนควรจะมีทั้งสองอย่าง ปิดชั่วเปิดดี หลวงพ่อพุทธทาสได้ ให้บทกลอนเอาไว้น่าคิดว่าเปิดเปิดตาให้รับแสงแห่งพระธรรม ยิ่งมืดค่ำยิ่งเห็นชัด ถนัดถนี สมาธิมากยิ่งเห็นชัดถนัดดี นี่วิธีเปิดตาใจใช้กันมา เปิดเปิดหูให้ยินเสียงสำเนียงธรรม ทั้งเช้าค่ำ ดังก้องไปในโลกล่า ล้านล้านปีฟังให้ชัดเต็มอัตรา คือเสียงแห่งสุญญตา ข้าสุดใจ เปิดเปิดปากสนทนาพูดจาธรรม วันยังค่ำอย่าพูด เรื่องเหลวไหล พูดแต่เรื่องดับทุกข์ได้โดยสัจนัย ไม่เท่าไรเราทั้งโลกพ้นโศกแล หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมด เคราะห์เสนียดจันไรเพราะมีธรรม ประจำชีวิตจิตใจ ประการแรกนี่ปาณาติปาตาเวรมณี สอนเด็กว่าไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนไม่ทำร้าย ให้มีน้ำใจเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่น จิตใจดี เรารักสุขเกลียดทุกชั้นใดคนอื่นสัตว์อื่นก็รักสุขเกลียดทุกชั้นนั้น จึงไม่ควรเบียดเบียนกันและกันโดยประการทั้งปวง ท่านผู้ฟัง เมื่อวันพระที่ผ่านมา ได้แสดงธรรมเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวดังระดับประเทศจังหวัดพัทลุงนี้ มีการฆ่ากัน บริเวณ บ้านปากคลอง ที่สับสวิตแล้วไปยิง อาตมาก็เลยแสดงธรรมให้ ญาติโยมฟังในวันพระวันนั้นว่า ไม่ว่า คนฆ่าเขาหรือคนถูกฆ่า ไม่ว่าใครจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี แต่การทำปาณาติบาตนั้นเป็นบาป เพราะอะไร เพราะเป็นการทำลายชีวิต ตัดขาดชีวิต บัณฑิตผู้ฉลาดจะไม่ทำปาณาติบาต โดยประการทั้งปวง ไม่ว่า เพื่อตนเองหรือเพื่อผู้อื่น ก็ไม่ทำปาณาติบาต เพราะเหมือนที่บอกตอนต้นเมื่อสักครู่ เรารักสุขเกลียดทุกข์ฉันใดคนอื่นสัตว์อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น เรารักตัวกลัวตายฉันใดคนอื่นก็รักตัวกลัวตายฉันนั้นเหมือนกัน ทำความเข้าใจบ่อยๆอย่างนี้ จิตใจก็จะมีเมตตามากขึ้น โดยเฉพาะลูกเด็กๆนี่ ต้องให้เขาเข้าใจรู้จักความโกรธ มีนิทานเรื่องหนึ่งที่พ่อสอนลูก ญาติโยมอาจจะไปสอนลูกสอนหลานก็ได้นะ คือ มีเด็กคนหนึ่งเป็นคน ชอบโกรธ ขี้โกรธ บ้านเราว่าขี้วิบ ขี้วิบคนข้างๆ นะ พ่อก็เลยบอกว่าพอดีพ่อนี่เป็นเป็นช่างก่อสร้าง เลยบอกว่าลูก เวลาลูกมีความโกรธเนี่ย พ่อมีวิธีแก้นะ ลูกก็ถามว่าทำยังไง พ่อก็บอกว่าเนี่ยลูกเอาค้อนของพ่อไปเลย แล้วเอาตะปูไปหนึ่งตัว เวลาลูกโกรธเนี่ยลูกเอาตะปูกับค้อนเนี่ย ไปตอกที่รั้วหน้าบ้าน นะยิ่งโกรธมากเท่าไหร่เนี่ยตอกให้แรงเลย ทุบไปเต็มที่เลย เนี่ยลูกเวลาไม่พอใจใครในบ้าน โกรธพี่ทะเลาะน้องหรือว่า ใครทำให้ขัดเคือง ก็หยิบค้อนนั้นไปตอก วันแล้ววันเล่าตอกแล้วตอกเล่า จนเขาตอกไปตอกมานี่ เขารู้สึกว่า ทำให้เขามีสติมากขึ้น เวลา โกรธก่อนโกรธ ก่อนโกรธขณะโกรธหรือหลังจากโกรธ เขาได้เรียนรู้ว่าอ๋อ นี่ความทุกข์นี่มันไม่เที่ยงนี่ ก่อนที่จะโกรธนี่เราก็ปกติสบายดี แต่ว่าเวลามีความโกรธนี่แสดงว่ามีอะไรมาทำให้ขัดเคืองใจ ทีนี้ในอาการขัดเคืองใจนั้น เราก็อาจจะเป็นผู้ หรือเป็นฝ่ายถูก คนนั้นเป็นฝ่ายผิด หรือบางครั้งเนี่ย เราเป็นฝ่ายผิดเราก็ยังไปโกรธเขา อันนี้เรียนรู้แล้ว ทีนี้หลังจากความโกรธหายไปจบไป มันก็กลับไปสู่สภาวะตอนแรกเริ่ม ก็คือสบายดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยมันเป็นธรรมะแล้วท่านฟัง เข้าหลักไตรลักษณ์เลย อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่พ่อก็สอนอุปมาอุปไมยมากกว่านั้นอีก พ่อบอกว่า ลูกไปดูนะ ตอนนี้รู้สึกว่าลูกเป็นคนใจเย็นมากขึ้น ไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยวู่วามเหมือนเมื่อก่อน แสดงว่าการที่ลูกนำค้อนตะปูไปตอก ที่รั้วหน้าบ้านนี่ น่าจะได้ผลแล้ว พ่อก็เลยสอนว่าเอ้า ทีนี้เมื่อลูกรู้สึกโกรธขึ้นมาอีก แล้วลูกคิดได้ว่าความโกรธไม่ดีทำให้เราเป็นทุกข์ ให้ลูกไปถอนตะปูที่ตอกไว้ทีละตัวทีละตัว ลูกก็ทำอย่างนั้น จนเวลาผ่านไป ที่สุดตะปูที่ตอกไว้ก็หมด พ่อก็เลยสอน อย่างละเอียดลึกซึ้งเลยคราวนี้ท่านผู้ฟัง ตามและทำความเข้าใจดีนะ พ่อบอกว่า เห็นไหม เมื่อก่อน ไม้ที่รั้วหน้าบ้านนี่ มันไม่มีรอยเลย แต่ว่านี่รอยนี้มันเกิดจากอะไรพ่อถามลูก ลูกก็บอกว่ารอยนี้เกิดจากการตอกของลูกเวลาโกรธคนนู้นคนนี้ พ่อถามว่าแล้วมันเป็นยังไง ไม้นี่มันเป็นยังไง กับเมื่อก่อนนี่มันแตกต่างกันยังไง ลูกก็บอกว่า เมื่อก่อนนี้ไม้นี่มันสวยดีแต่ตอนนี้มัน มันไม่สวยมันไม่น่าดูแล้วเพราะมันถูกตอกและถูกถอนเป็นรู พ่อก็ บอกว่าเนี่ยก็เหมือนกัน คนเราเนี่ย ปกติเนี่ยเราเป็นคน ที่หน้าเบิกบานแจ่มใส ไม่ขุ่นมัว แต่พอมีความโกรธเนี่ยหน้าบึ้งครึ่งเครียด เหมือนกับ รอยเนี่ยมันไม่น่าดู แล้วถ้ามันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็จะไม่มากไม่น่าดูมาก ยิ่งยิ่งขึ้นไป เนี่ย นี่ถ้าเป็นครั้งพุทธกาล พระเจ้ายกตัวอย่างหรือสอนแบบนี้นี่คนนั้นก็อาจจะบรรลุธรรมไปแล้ว อย่างน้อยก็ได้โสดาบัน ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว นี่เรื่องนี้นำมายกประกอบท่านผู้ฟัง ในชีวิตของท่านอาจจะมีเรื่องอื่นก็ได้ที่แสดงกับลูกกับหลานพอเป็นตัวอย่างอุปมาอุปไมยให้เขาได้คิด ในเชิงธรรมะเนี่ยจัดการกับความโกรธให้ถูกต้อง แล้วให้เห็นคุณค่าในตนเอง นะว่าคนทุกคนนั้น แม้จะเก่งไม่เท่ากัน มีความสามารถไม่เหมือนกัน แต่คนทุกคนล้วนมีคุณค่าในตนเอง ลองมองหาคุณค่าในตนเองให้เจอ ว่าเราทำอะไรได้ดี หรือเราสามารถทำอะไรได้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ทำผู้อื่นให้มีความสุข ไม่สร้างความทุกข์ให้ผู้อื่น นี่แหละตัวนี้ก็สำคัญ และประการต่อมาพ่อแม่ปู่ตายายายบุคคลที่อยู่ใกล้ชิด ลูกเด็กๆอาจจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ครอบครัวไหนที่พ่อแม่ใช้คำหยาบใช้ความรุนแรง ไม่นานนะลูกก็จะซึมซับ แล้วก็จะเป็นคนอย่างนั้น เคยมีสามเณรรูปหนึ่งมาบวชที่วัด ก็ยังเล็กๆอยู่ ก็ ไม่สมตัวเล็ก ในกลุ่มเวลาเขาไปเล่นกับเพื่อนๆอาตมาเฝ้าสังเกต ว่าอาตมาเป็น ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เด็กมาเรียนกันหลายคน แต่ละคนก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป ไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ย คือตัวเล็กก็จริงแต่ว่าคำพูดนี่ เรียกว่าใหญ่โตโอหัง มึงมึงกูกูไป เรียกไอ้เลย เรียกสามเณรรุ่นพี่นี้ว่าไอ้ แล้วเอาสามเณรรุ่นพี่นั้นมันเป็นลูกน้อง ตามฟังคิดดู เป็นเป็นขนาดไหนเนี่ย เอาเด็กที่โตกว่ามันเป็นลูกน้องได้ วันหนึ่งได้ยินเสียงด่าว่าไอ้จุดจุดจุด อาตมาเดินมาใกล้เขาเรียกว่ามานี่มานี่มานี่ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ อ๋อเรียกเรียกไอ้ครับ เอาทำไม นี่เธออายุเท่าไหร่ เขาก็บอกว่า อายุ สิบเอ็ดปี นะนี่สิบเอ็ดปีนะ เอาแล้วไอ้ที่เรียกไอ้อายุเท่าไหร่ อายุสิบหกปี ท่านผู้ฟังดู <laughs> อายุต่างกันนะเด็กสิบเอ็ดปีเรียกเด็กสิบหกปีว่าไอ้ แล้วเด็กสิบหกปีนั้นมันเป็นลูกน้องในการทำนู่นทำนี่ บอกโอ้ อย่างนี้ไม่ได้นะ เธอเข้ามาบวชเป็นสามเณรแล้วเนี่ยต้องละคำหยาบ หรือพฤติกรรมที่ก้าวร้าวก้าวร้าว นะ ต้อง ต้องเปลี่ยนต้องบังคับตัวเองอย่าไปพูดอย่าไปพูดคำหยาบ นะ แต่ว่าเขาก็ได้ วันสองวันสักพักเขาเอาอีก ก็เลยทำให้คิดว่าอ๋อนี่ แสดงว่ามีส่วน เพราะว่าคนใกล้ชิดของเขา ที่เลี้ยงดูมาก็ ใช้คำหยาบ พูดกันต่อกันหรือว่าเพื่อนๆ ที่เขาไปคบ มีเพื่อนอันธพาลเพื่อนเกเรอยู่หลายคน เขาก็ซึมซับในส่วนนั้น เนี่ยแบบอย่างนี้สำคัญ นะท่านผู้ฟัง แล้ว พ่อแม่นี่ควรจะให้เวลาในการดูแล เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะ ว่าพฤติกรรมของลูกนี่ จะเมื่อก่อนเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย นิสัย อ่อนโยน แต่ว่าเขาค่อยๆก้าวร้าวมากขึ้นมากขึ้นตามช่วงวัย เคยได้ยินใช่ไหม ที่เขาบอกว่าเด็กเนี่ย เราสามารถ บังคับหรือว่าให้เขาอยู่ในโอวาทได้ในช่วงปฐมวัยนี่นี่แหละ พอเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหรือว่าช่วงวัยรุ่น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ต่อไปนี้ก็จะคุมไม่อยู่ถ้าเกิดว่า อุปนิสัยของเขา ไม่มีความเคารพ หรือว่า ไม่มีความ อ่อนน้อมถ่อมตน นี่ก็สำคัญ การคบเพื่อนต่อไป แต่ถ้าเราปลูกฝัง ให้เขาเป็นเด็กดีตั้งแต่ตอนนี้ ต่อไปเขาก็จะ ไปเจอสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเขาก็จะไม่ไปตามสิ่งแวดล้อมไม่ดีเหล่านั้น ก็ก็จะอยู่ใน ร่องรอยหรือทำนองคลองธรรมอยู่ในหลักการของธรรมะ นะท่านผู้ฟัง เอาละวันนี้เวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะปลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้ง วันเสาร์หน้า เจริญพร หมู่นกจ้อง มองเท่าไหร่ ไม่เห็นฟ้า ถึงฝูงปลา ก็ไม่เห็น น้ำเย็นใส ไส้เดือนมอง ไม่เห็นดิน ที่กินไป หนอนก็ไม่ มองเห็นคูถ ที่ดูดกิน